14 เมษายนครับ2559 จัตุรัส ของเดนมาร์กครับ กว้างใหญ่มากครับ ถ่ายวิดีโอให้ดูครับ ผู้คนก็ออกมาเดินเล่นกันตอนเย็นๆ ถ่ายดูตอนช่วงนี้ก่อน นะครับ สวนสนุกเลยสักอย่างครับตรงนู้นอะไรก็ไม่รู้ครับโฆษณากันเยอะเลย มีรอบๆเห็นการตึกการบินไทยครับตึกการบินไทย รอบๆนกกำลังสร้างอะไรกันใหญ่ ลูกครับตึกโบราณโบราณอยู่ ไปแวบๆครับ ต้องใช้เหรียญหรือเปล่าดูก่อนมีตังค์หรือเปล่า ต้องใช้เงินหรือเปล่า เรามาเดินกัน ที่จัตุรัส ของเมืองอะไรเรียกถูก นู่น นาฬิกาครับเดินล่มเลยโน่ธงชาติ มีป้อมอะไรไม่รู้ฝั่งนี้ ในรอบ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  ใครว่าเมืองนี้ ไม่มีคอร์รัปชัน แต่ขอทานก็ยังมีครับ ขอทานก็ยังมีนอนเกลื่อน นอนเกลื่อนนะครับ นะครับ รอบๆครับ รอบๆครับ รอบๆ รอบๆครับ รอบๆครับ สวยงามมากครับ อากาศก็เริ่มจะครับ เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วก็อากาศ นี่น้ำพุอะไรเขาจะพาไปดูน้ำพุ น้ำพุ น้ำพุอะไรเนี่ย เดินดูเนี่ยเขาขายขนมกันเนี่ย จะมีแซนด์วิชตู้รถตู้ เนี่ยน้ำพุ ใกล้ๆเลยดีกว่า ใกล้ๆเลยใกล้ๆสูงสูงมาบานสูงสูงสูง สูง สูง นี่ออกมาดูถนนเขาครับ เมืองนี้ ใช้จักรยาน กันเป็นส่วนใหญ่นะครับจักรยานมาแล้วครับนี่บานกันใหญ่แล้วครับ ปั่นกันใหญ่แล้วครับ ปั่นกันใหญ่แล้วครับรถนี่ยกแท็กซี่เป็นเบนซ์นะครับ ใช้เบนซ์ทำแท็กซี่ เบนซ์ทำแท็กซี่ครับนี่ จักรยานครับจักรยานนกเฮ้ย นี่ครับน้ำพุ รูปอะไรก็ไม่รู้ดูไม่ออก สัตว์แต่จินตนาการนะกระทิง นี่ดูจักรยานแล้วครับ จักรยาน เมืองเขาเมืองหนาวครับ ก็ขี่กันได้ ถ้าเป็นเมืองไทยก็ ร้อนตับแตกแล้วครับขี่กันไม่ได้ ก็ นี่ครับมาดูอีกมุมหนึ่ง มุมนี้ นี่ก็โอเคครับนี่ดูครับแม่ลูกอ่อนพา ลูกมาขับเห็นรถเที่ยวครับ นะครับดูครับดูเด็กฝรั่งครับ อากาศก็หนาวแล้วครับ เย็นแล้วครับ มาแล้วครับกรุ๊ปเราเริ่มเดินกันมาแล้วครับ ไฟแดงครับไฟแดงต้องหยุดครับทุกคนต้องเคารพครับ มาแล้วครับพวกเรากลัวเรามาแล้วครับ พวกเรามากันแล้วครับ เรามาแล้วครับเดี๋ยวจะเดินข้ามฝั่งครับ ข้ามฝั่งครับ เนี่ยซูมให้ดูครับ ซูมให้ดูครับ การบินไทยครับเห็นไหมครับ นี่ขอสำนักงาน ซูมเข้าไปดูใกล้ๆครับ เราต้องรอไฟแดง ข้ามได้ครับข้ามได้ ได้ครับ เดินข้ามฝั่งมาแล้วครับมาฝั่งนี้ครับ นี่ครับถนนเขาใหญ่มากครับ สูงหอนาฬิกานะครับหอระฆังต้นเดียว ครับหอระฆังครับ ข้ามฝั่ง รถเมล์ครับ